สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้จะพามาดู power amp มือสองนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองโลโก้ลูกโดดซาว <laughs> ตัวนี้สเปคนี้ลูกค้าเอาไปประกอบเองนะครับ ลูกค้าสั่งชุดประกอบจากลูกโดดไปลูกโดด ลูกค้าไปประกอบเองนะครับ อันนี้ก็คุยกับช่างเขาแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีประกันนะครับ เพราะลูกค้าไปประกอบเองนะครับ มันไม่ใช่แท่นของที่ช่างโดดเขาประกอบนะครับ ก็อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แท่นนี้ปิดงานที่ 7,900นะครับ แท่นนี้ปล่อยไปทางกาฬสินธุ์นะครับ ทางห้วยผึ้งกาฬสินธุ์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองให้ฟังเสียงกันนะครับ
ไม่เคยจะบอกให้ฉันรอนานๆแต่เธอไม่เคยจะมองอย่าทำเล่นตัวไปเลยเลยฉันรอเธอมาตั้งนานกี่ทีกี่ทีก็ทำฉัน
ตัวนี้ต่อ channel ซ้ายมือไว้นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดคลาสดี 4000 Pro นะครับ เป็นบอร์ดผมเองนะครับ ก็แนวเสียงโปร่งๆใสๆนะครับ ฟังสบาย ก็ขับได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ ตัวนี้มี protection นะครับ มีป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ ป้องกันสายช็อตไม่พังรองรับ 2 โอห์มนะครับ ถ้าเบส 18 นิ้วได้ข้างละ 2-3 ดอกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกลางแหลมก็ได้ข้างละ 4 ดอกนะครับ อันนี้ย้ายมา channel ขวามือ
อายเธอกับฉันบอนนี่แอนคลายแค่อยากรู้ว่าเธอเป็นใครฉันไม่ดูเป็นพิษเป็นภัยฉันเพียงต้องการให้เธอเห็นใจ Shawty
โอ้แท่นนี้สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ลูกค้าได้ไปนี่กำไรนะครับ ลูกค้านี่กำไรนะครับ บอกเลยว่าแท่นนี้สวยมากนะครับ 7,900นี่โคตรคุ้มเลยลูกค้านะ ตัวนี้ปล่อยไปเพราะว่าช่างก็รีบใช้เงินนะครับ ก็รีบตังค์ไม่พอใช้นะครับ ขายออกก่อนนะครับ ก็ใครได้ไปก็โชคดีนะครับ ก็เพราะว่าแท่นนี้ก็มีป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ โอเค ปิดงานครับ ส่งงาน